สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องเนาะกับพาพี่พาน้องมาเอางัวราคาถูกๆนะครับเนาะเป็นวัวตัวเมียทั้งหมดนะครับอยู่คอกนี้แล้วก็ตัวแดงอยู่กลางๆตรงนั้นนี่ก็ 29,000นะครับพี่น้อง 29 เนาะ
มี29 เออมีแต่บ่ถึงสาม
มาถึง3จากโตแล้วครับอยู่นี่กะ
ราคาคุยกันได้
ราคาต่อรองพูดคุยกันได้ครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์นะครับผม นี่แหละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะผมสิพาพี่พาน้องผู้ใดที่อยากได้งัวที่ ค่าที่บ่แพงปานใดนะครับเนาะกสิพาพี่พาน้องมาเอาในคลิปนี้แหละครับซึ่งพิกัดตรงนี้ก็อยู่ที่บ้านขวาวนะครับตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับอยู่นี่มีงัวราคาถูกนะครับบอก ไปก่อนเลยว่ามีหลายโตนะครับเป็นโตแม่ทั้งหมดนะครับพี่น้องเนาะ
มีตัวแม่ทั้งหมด
มีโตแม่ทั้งหมดคาบ่สูงแบบราคาชาวบ้านจับต้องได้ครับคลิปนี้เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปพูดคุยกันกับเจ้าของงัวกันนะครับเนาะว่าเพิ่นเป็นไผจังซี่นะครับพี่น้องพ่อสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับคุณพ่อซื้อหยังครับ
พอซื้อแทน
ซื้อคุณพ่อแทนนะครับเนาะพ่อแทนบ้าน
พอแทนแม่ท้องล่ะบ้านขวาวล่ะ
พ่อแทนกับแม่ท้องบ้านขอนะครับอยู่นี่นี่มีงัวหลายตัวอยู่เนาะพ่อเนาะมื้อนี้
เออ กัน
เอาเริ่มตัวแรกนะครับอันนี้เป็นงัวตัวแม่แม่สาวนะครับพี่น้องตัวนี้แม่สาวแล้วก็เห็นว่าพร้อมผสมหรือไม่เนาะพ่อเนาะ
ความผสมแล้วแม่นี่
พร้อมผสมแล้วนะครับพี่น้องนี่แหละครับตัวแดงๆนี่แหละครับพี่น้องเนาะ ถ้า
ราคาก็พอฟัง
ราคาพอฟังเอาพ่อวันนี้ตัวนี้พ่อห้องไว้เท่าไหร่ครับ
ห้องไว้35,000
ห้องไว้35,000เด้อครับพี่น้องเด้อ
เนี่ย 35ต่อรองได้
นี่แหละครับ อันนี้ต่อรองได้ครับพี่น้องถ้าผู้ใดอยากได้ก็มาต่อรองกับคุณพ่อเอานะครับพี่น้องเนาะ
ต่อรองได้
ส่วนเบอร์โทรศัพท์นะครับ ผู้ใดที่ถามขอเบอร์โทรเบอร์นั้นเบอร์นี้แน่ก็คือผมเอาไว้ในนี่แล้วครับเด้อเดี๋ยวผมจะถามคุณพ่อให้ครับพ่อเบอร์โทรศัพท์อีหยังครับ
087 433
ครับ
2318ว่า
นั่นแหละครับเบอร์โทรศัพท์ของคุณพ่อแทนเพิ่นนะครับเด้อนี่แหละถ้าผู้ใดอยากจะได้ก็ลองโทรมาสอบถามแล้วก็ ลองโทรมาต่อรองเอาครับพี่น้องเพิ่นเปิดไว้35นะครับแม่แดงตัวนี้ซึ่งงัวตัวนี้นี่เป็นงัวที่หูนะครับพี่น้องเด้อ นี่แหละครับส่วนหน้าเพิ่นก็ได้หน้าโครงสร้างเนาะส้นสูงก็435นะครับประมาณนี้นะครับบวกลบ
เบิ่งไทยมันเบิ่งข้างๆนะ
เดี๋ยวสิพาพี่พ่อน้องเบิ่งหลายตัวนะครับเนาะ
ส่วนมากผู้ลางคนลืมเบิ่งไทยว่าซั่นน่ะไทยดี
ตัวนี้ก็ถือว่าลำตัวนี่ก็ถือว่ายาวอยู่ครับพี่น้องบ่ขี้ลายล่ะนี่ก็ได้นี่เดี๋ยวสิพาเบิ่งไทยนะครับเนาะ เบิ่งไทยเบิ่งเงาหางว่าเป็นจังไดเนาะ นี่เพิ่นอยากหันหน้าสู่กล้องอย่างเดียวครับพี่น้อง นี่นะครับสีนี่ก็ถือว่าให้และไทยเสด็จคักๆนี่ครับ นี่แหละครับพวงหางก็ถือว่าใหญ่ดีอยู่ครับพี่น้องนี่ นี่แหละเนาะเดี๋ยวจะให้เบิ่งส่วนไทย ก็ถือว่าใหญ่ดีอยู่ครับตัวนี้ก็ได้ เพิ่นแพงไทยจักหน่อยครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจเนาะเอาวันนี้พ่อเอาคู่ต่อไปครับพ่อ
อันนี้เป็นแม่ลูกเราเนี่ยลูกแม่แม่กับลูกลูกแรกงัวลูกแรกลูกตัวเดียวลูกหัวก็ได้ลูกเดียวหูคือกันนี่ก็ได้งัวเลี้ยง
อันนี้ เป็นแม่ลูก ลูกกระโต โอ้นี่นะครับพี่น้องคู่นี้ก็เป็น ลูกตัวแม่คู่หัวจะได้ตัวเดียวเด้อครับลูกนี่ก็ได้
ลูกก็ได้แค่เดียวลูกตัวเมีย
นี่แหละครับบัดนี้คู่นี้เราพ่อเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
อันนี้ก็เปิดไว้35,000 ครับครับแม่กับลูกสองตัวเนี่ย35,000ด้วยกัน
เปิดไว้ 35,000 อ๋ออันนี้นะครับพี่น้องคู่นี้ก็เปิดไว้ 35,000คือเก่าเด้อครับก็ต่อรองได้คือเก่าเนี่ยแหละครับพี่น้อง
ต่อรองได้คือเก่า
ท่านผู้ใดอยากได้งัวที่ราคา ประมาณนี้นะครับเนาะพี่น้องนี่ก็มาเอาอยู่นี่ครับคลิปนี้ผมมีให้นะครับเนาะซึ่ง จริงๆเรางัวบ่ได้มีแค่นี้เด้อครับก็สิมีอยู่ในคอกอีกเห็นว่ามีอีกอยู่3ตัวราคาก็สิบ่ถึง3ซ้ำครับอีก3ตัวในคอกเนาะเดี๋ยวจังคอยไปเบิ่งกันนะครับพี่น้อง นี่แหละครับสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ใครสนใจอยากจะได้ที่นี่มีให้นะครับพี่น้องนะเดี๋ยวสิพาพี่พาน้อง
งัวหนุ่มๆงัวลูกแรกงัวลูกตัวเดียว
เบิ่งลูกครับพี่น้องนี่นะครับเนาะ
งัวลูกก็ได้ลูกตัวเดียว
นี่นะครับลูกเพิ่นก็ได้ลูกเป็นลูกตัวแรกนะครับนี่งัวก็ยังนุ่มๆอยู่ด้วยครับนี่พี่น้องนี่
ลูกตัวแรก
ไอ้ตัวนี้จักเดือนเหรอครับพ่อประมาณจักเดือนเหรอนี่
ประมาณ
3ไป
3เนี่ย
ประมาณ3เดือนนี่นะเนาะ
ประมาณ 3 เดือนประมาณ3 เดือน
ตัวแม่นี่ท่านผสมอีกที่เนาะครับเนาะนี่
บ่แม่มันบ่ทันได้ผสม
นะครับ เปิดไว้ที่35คือกันนะครับกับแม่สาวตัวนี้เนาะนี่แหละครับส่วนท้ายเพิ่นก็ได้
ครับแม่สาวราคาเดียวกันล่ะเปิดไว้
เบิ้งส่วนท้ายเบิ้งเอาหางนะครับก็ถือว่ากว้างอยู่แล้วตัวนี้ก็ได้ท้ายก็ยกดีอยู่ครับนี่ก็ได้ถ้าผู้ใดอยากจะได้เนาะ นั่นแหละครับบัดนี้งัวทั้ง ตัวนี้กับครูแม่ลูกนี่มีไอ้ตำหนิหยังบ่ครับพ่อ
บ่มีหยังเป็นงัวเลี้ยงอยู่ไป
อันนี้
บ่มีหยังหูตำนิสัยดีบ่มีตำหนิหยังจักอันเลย
คุณพ่อเพิ่นบอกว่าบ่มีตำหนิหยังนะครับพี่น้องเด้อ
บ่มีตำหนิหยังจักอัน
ทั้งครูแม่ลูกนะครับเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่มีตำหนิอีกเช่นกันนะครับนี่แหละเบื้องไล่ข่างงามๆครับพี่น้องเบื้องทายยืนเพิ่นนี่แหละ ถ้าผู้ใดอยากได้ก็เบอร์โทรตามที่ขึ้นไว้ให้หน้าจอตรงนี้นะครับเนาะเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งอีก3ตัวอยู่ในคอกนะครับพี่น้องเนาะเป็นงัวสาวทั้งหมด
บ่มีตำหนิจักอัน
อีก3ตัวนั่นก็ถือว่าราคานี่บ่ถึง 30,000 แล้วครับคุณพ่อเพิ่นว่าเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งกันนะครับพี่น้องบัดนี้ พาพ่อทางไหนครับคอกบัดนี้
ออกมาทางเก่าเนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ย
ออกทางเก่านะครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับพี่น้องบัดนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง อีก3ตัวอยู่ในคอกนี่นะครับพี่น้องเด้อนี่แหละครับ3ตัวนะครับเนาะรับรองว่าราคาอยู่นี่บ่ถึง3จักตัวครับพี่น้อง
บ่ถึง3จักตัวดอก
เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปไล่เบิ่งทางไหนไอ้แต่ละตัวนะครับเนาะไปเบิ่งทางพุ่นกันครับ
สองตัวเอาคู่นี่แหละตัวละ25ซะคู่เนี่ยคู่นี่เอาสองตัวนี่
โอ้คูสีนวลๆนี่บ่พ่อ
ตัวนั้นจัง29
โอ
ตัวแดง้ตัวนึงมันยิบแพงกว่าหมู่อยู่
ตัวนี้ 25นะครับตัว
25ตัวนี้
ก็ตัวสีขาวตัวนั้นนะครับเนาะ
ครับตัวสีขาวตัว25
ตัวขาวนั่นครับตัวนี้นี่ตัว25นะครับเด้อคูนี่ บัดนี้ตัวนั่นเห็นว่าเท่าไดก็พ่อ
ว่า29
ตัวแดงนั่นนี่เปิดไว้29เด้อครับพี่น้องอยู่นี่เป็นงัวตัวแม่ทั้งหมดเด้อครับพี่น้องเด้อ งัวอายุมีไอ้ถึง2ปีจักตัวไปครับอยู่นี่
บ่มีแต่ปีกว่า
มีแต่ปีกว่าเด้อครับพี่น้องงัวอยู่นี่บ่ทันถึง2ปีจักโตเด้อครับ
บ่ทันถึง 2 ปีจักตัว
เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งไกลๆนะครับเนาะถ้าผู้ใดกำลังมองหางัว งัวสาวน้อยที่อยากจะได้ไปเลี้ยงหญ้าในหัวในสวนนะครับพี่น้องกำลังมองหาอยู่นี่ผมแนะนำนะครับตัวนี้
อืม
25,000นะครับเนาะกับพาพี่พาน้องมาเอา งัวก็ถือว่าในราคาถูกๆแล้วครับพี่น้องเนาะ
ตัวแดงตัวนั้นจัง29,000 ตัวสองตัวนี่ตัว 25,000 ตั้งไว้วันต่อไปต่อได้คือเก่า
นี่แหละครับ นี่แหละ ครับผม ตั้งไว้ อันนี้คือราคาเปิดไว้นี่ก็คือสามารถต่อรองได้เด้ครับพี่น้อง
เปิดไว้ก็ต่อรองได้วันเนาะบ่แม่นว่าหมองไหนหมองกันต่อรองได้
แอนครับ นี่แหละครับ ตัวนี้นี่เปิดไว้29นะครับ29ครับตัวนี้ก็ต่อรองได้แหละครับพี่น้อง
ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ สองเก่าอยู่ตัวนี้
ครับผมนี่อันนี้ผมยืนท้ายอยู่ข้างนอกนะครับเพราะว่าคอกไอ้ผมไม่เข้าไปว่าได้ครับพี่น้องเดี๋ยวมันสิตื่น <laughs> นี่ก็ยืนท้ายอยู่นี่ตัว29ครับผมนี่แหละครับเบื้องท้ายยืนเบื้องขาเบื้องยังนี่ก็ได้เนาะวันนี้ตัวพุ่นกับ25ครับผมตัวสีขาวน่ะ
ยี่ผาถ้าเพิ่นกับตัวนี้
ครับผม นี่แหละครับบัดนี้งัวอยู่นี่3ตัวนี่แหละพ่อมีตัวไหนมีตำหนิตรงไหนบ่ครับ
บ่มีตำหนิจักตัวล่ะ
อันนี้บ่มีตำหนิขาถกขาถอนอย่างนี้บ่มีเนาะครับเนาะ
ว่า บ่มีจักตัว บ่ซื้อว่าหมู่นั้นบ่ซื้อว่ามีตำหนิ
คุณพ่อนี่เพิ่นบ่ได้เอา
บ่มีตำหนิจักอันดูเกลี้ยงดีหมด
นี่แหละครับเดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้อง สอบถามเบอร์โทรคุณพ่ออีกเทีนึงนะครับเนาะถ้าผู้ใดอยากจะได้โทรมาเลยครับพี่น้องเพิ่นมีงัวมาให้พ่อครับบัดนี้จังเบอร์โทรของคุณพ่อล่ะครับถ้ามีผู้อยากจะได้ล่ะครับเพิ่นติดต่อได้เบอร์ใดครับ
โทรมา 087ครับ 433 2318
นี่แหละครับเบอร์ของคุณพ่อแทนเพิ่นนะครับพี่น้องเนาะนี่แหละครับ ย้ำอีกเทื่อนะครับพี่น้องเนาะ คู่ตัวนี้25,000นะครับราคาห้องครับผม
กับตัวขาวเลยนะ
เราขาวทางพุ่นกับ25,000ครับแล้วก็ตัวแดงอยู่กลางๆตรงนั้นนี่ก็
มี 29
29,000นะครับพี่น้อง 29 เนาะ
มีแต่บ่ถึง 3
มาถึง3จากตัวแล้วครับอยู่นี่กะ
ราคาคุยกันได้
ราคาต่อรองพูดคุยกันได้ครับพี่น้อง
อืม
ถ้าผู้ใดอยากจะได้เหมาแบบเหมายกไปเล่นนี่อยู่นี่3ตัวกับราคาพิเศษครับพี่น้องเนาะ
อืม อืม
นี่แหละครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องเนาะกับพาพี่พาน้องมาเอางวดราคาถูกๆนะครับเนาะเป็นวัวตัวเมียทั้งหมดนะครับอยู่คอกนี่ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพี่น้องเดี๋ยวก็คลิปหน้าผมจะพาพี่พาน้องไปเบิ้งคอกไหนไปเบิ้งงัวงามอยู่ไสงัวราคาถูกอยู่ไสเดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องค่อยๆไปเบิ้งแต่ละคอกแต่ละฟาร์มแต่ละหม่องกันนะครับเนาะจะในคลิปนี้ผมก็ขอพอไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ